อันนี้พี่สยามก็ยังไม่ได้ตั้งค่าโบนัสนะแต่คิดว่ามันจะเหมือนกันกับตั้งค่า stream นะ ต้องดูหน่อยเพราะว่าแม่สยามก็เที่ยวเข้าโรงพยาบาล แม่ทานข้าวยังคะ ใครทำอะไรก็เรียกกัน มีอะไรอร่อยก็เรียกกันมาทาน นะคะ ก็ทำมาตลอดก็ทำมาด้วยใจรักนะคะด้วยใจรักด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ได้เพื่อนๆมีเพื่อนๆใครทำอะไรก็เรียกกัน มีอะไรอร่อยก็เรียกกันมาทาน นะคะ ก็ถ้าตอบได้จะตอบถ้าตอบไม่ได้ก็จะให้ไปถามครูนั่นแหละ หนูยังไม่เข้าใจค่ะคงอีกนานทักทายจ้าเยอะนะคะ มีเพื่อนๆเยอะแม่นบ่ค่ะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดมากอะ ดีใจเด้อค่ะแต่ละมือก็ทักจะได้ตั้งค่า โบนัส <laughs> นะคะถือว่าโชคดีทีเดียว <laughs> ไม่ได้ทำมีรายได้นะคะ มาส่งกำลังใจค่ะคุณมัตสีพูดนะบอกนะคะ คุณสงวนบอกว่าหนูยังไม่เข้าแต่วันนี้ออกไปธุระอาจจะเปิดไม่ทันแต่มาเปิดอยู่นะเปิดมา3 โมงกว่ามา3เดี๋ยวจะขั้นให้ ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะทุกคนที่ยังไม่ผ่านนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ขอให้ทำคลิปปังๆนะคะให้ศัพท์แล้วนะคะไม่ได้ใช้โทรศัพท์แล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่น Facebook เหมือนเราแล้ว นะคะเป็นอะไรที่ เดี๋ยวจะขั้นให้ ได้ของขวัญ การตั้งค่าของโบนัส ทีนี้พวกเราได้ผ่าน stream แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านโบนัสยังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะคะ เดี๋ยวคล้องให้ก่อน ขั้นให้ก็สวัสดีกับสาวพันปีด้วยนะ คุณสงวนทักทายสาวพันปีด้วยบอกสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ 60,000 นาทีทุกคนเลยเข้ามาหาแม่เสงี่ยมเมื่อคืนนี้นะคะ ได้ตั้งค่าโบนัสหมดเลยค่ะ มาส่งนะคะช่วงนี้เราต้องให้กำลังใจกันให้พลังบวกซึ่งกันและกัน เราจะได้มีพลังงานต่อสู้ที่จะ ทำให้ไหม แล้วเขาบอกเรียบร้อยหรือยัง เขาบอกเรียบร้อยหรือยังคะ ถ้ากดแล้ว ยืนกดเรียบร้อยยืน เนาะ ถ้าพูดถึงว่าส่งเยอะนะ จะไปคอมเมนต์กันแต่ภาพนิ่ง ภาพไลน์ เข้าไปสตอเข้าไปไลฟ์สดไม่ทันพี่เสงี่ยมก็จะ คอมเมนต์ที่ภาพนิ่งคุณ สาวพันปีคุณสงวนก็ทักทายกับคุณวานิลาด้วยนะคะคุณสงวนทักทายกับคุณวานิลาด้วยสวัสดีทุกคนนะคะค่ะขอบคุณค่ะคุณมัสซีรอบที่เท่าไหร่แล้วคะคุณมัสซี รอบที่เท่าไหร่คะรอบ5รอบ6นาทีท่านจบทีหลังแม่เสงี่ยมเดือนหนึ่ง ตอนจบทีหลังเนี่ยก็ไปให้กำลังใจกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะคุณสงวน ถ้าคุณพี่เสงี่ยมเข้าไป ที่ก็สามารถสร้างรายได้จากโบนัสได้แล้วนี่มันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดภาพนิ่งเนาะคุณมัตซีเนาะ ขอตัวส่งงานก่อนนะคะ ไม่เข้าใจใช่ไหมคะ อันนี้พี่เสงี่ยมก็ยังไม่ได้ตั้งค่าโบนัสนะแต่คิดว่ามันจะเหมือนกันกับตั้งค่า stream คุณคอมเมนต์เนาะยัน มีอหย่างบ่ดีเนาะก็อยากให้ได้3-4ประมาณ ก็เลยบ่อยากให้เสียหายนะที่เข้ามาได้รับตั้งค่าหมดกัน โอ้ดีใจไปด้วยดีใจไปกับคนที่ได้ตั้งค่าโบนัสสวัสดีค่ะนะคะตอบกับทักทายคุณบุญเหลี่ยมด้วยนะคะสวัสดีค่ะว่าอย่างนั้นนะ เขาก็จะให้เราไปกด ก็เข้าไปกดตรงตั้งค่าเลยแล้วเขาจะบอกอะไรต่อไปเราก็ไปทำตามนั้นจะได้ตั้งค่า โบนัส <laughs> นะคะถือว่าโชคดีทีเดียว <laughs> ไม่ได้ทำกันก็ไม่ได้ตอบมีอะไรคะตั้งค่าโบนัสค่ะอ๋อ ตั้งค่าโบนัส Facebook บอกว่าคุณสามารถทำ memory ของคุณให้ เปิดโหมดมืออาชีพได้ สุชาดาแล้วก็ คุณ คำกองได้ตั้งค่ากันเรียบร้อยแล้ว ตั้งค่าดาวแล้ว เหมือนกับตั้งค่า stream เหมือนตั้งค่า stream ตั้งค่า stream เขาแค่ให้เรานั้นเราจะต้องให้กำลังใจกันทั้งที่ผู้ยังทั้งผู้ยังไม่ผ่าน 60,000 นาทียันตัวตนว่าแม่เสงี่ยมก็ ยังทำงานเหมือนเดิมปกติอยู่ทุกวันทำด้วยใจรัก รักที่จะทำตั้งแต่แรกตอนนี้ พวกเรา ก็ให้กำลังใจกันนะคะเพราะว่า เราจะต้องเพิ่มพลังบวกให้กัน พอใจค่ะคงเรียนรู้อีกค่ะ คุณสงวนจะเรียนรู้อะไรตรงไหนคุณสงวนไปห้องครูบ่อยๆคุณสงวนยืนยันเรียบความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปลิงก์ไปธนาคารนะคะ มีอยู่เท่านั้นตอนที่ตั้งค่า stream นะคะ35 นาทีนะคะเพราะว่า คนคงจะหมดแล้วล่ะเนาะมายืนยันตัวตนเฉยๆก็คงไม่ พูดก็ทำมาตลอดก็ทำมาด้วยใจรักนะคะด้วยใจรักด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ได้เพื่อนๆมีเพื่อนๆค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าแต่คนที่ยังไม่ผ่าน 60,000 นาทีนั้นตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้ว มันเป็นอะไรที่เพลินนะคะ อายุเราเกิน18 ปีจะมาก มากเท่าไหร่เขาไม่ได้จำกัดนะคะ คุณยายทองใสนะคะทักทายกับคุณยายทองใสคุณสงวนทักทายคุณยายทองใสนะคะ ที่นี่แต่คิดว่าเหมือนกันนะคะไม่ทราบว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า คุณมัตสีตอบกับคุณสงวนได้แล้วค่ะสวัสดีค่ะสาวพันปี สาวพันปี สาวพันปีอ่ะ โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนเราจะว่าสวัสดีค่ะทุกคนเป็นรอเรือขั้นให้สาวพันปีไม่อยากให้ อันไม่อยากให้ไลฟ์ได้ตั้งค่าแล้วอย่างคุณสงวนเนี่ยมันก็โอเคละมีโอกาสเพราะว่า เพื่อนคอมเมนต์เยอะแหละภาพนิ่งอ่ะนะยืนยันตัวตนว่าแม่เสงี่ยมก็ ยังทำงานเหมือนเดิมปกติอยู่ทุกวันทำด้วยใจรัก รักที่จะทำตั้งแต่แรกโบนัสมาจากภาพนิ่ง แล้วทีนี้ของพวกเราก็ส่งภาพนิ่งอยู่ตลอดอยู่แล้วพวกเราก็ยังไม่ได้ตั้งค่าแต่ คนยังไม่ผ่านก็ส่งเหมือนเรายังไม่ได้ตั้งก็จะได้แต่คนที่ ยังไม่ผ่าน 60,000 นาทีอันนั้นได้สวัสดีชาว Facebook สวัสดี AI สวัสดีชาวริวสวัสดีชาวคีด เดี๋ยวจะขั้นให้ คุณสงวนมีอะไรสงสัยที่ว่ายังไม่เข้าใจคุณพี่เสงี่ยม ถ้ารู้ก็จะตอบถ้ายังไม่รู้เหมือนกับโอกาสลุ่งโลดเลย <laughs> เหมือนสาวพันปีนี่แหละทำพริกแพงนู่นนี่นั่นเนาะเป็น แม่เสงี่ยมรู้สึกว่าเวลาเขาบอกว่าเยอะเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ก็คงจะประมาณนั้นแหละถ้าเขาสร้างรายได้แล้วก็คง แต่ยังไม่มีคำว่าสำเร็จแล้วใช่ไหม เพราะว่าเรายังไม่กรอกรหัสภาษีใช่ไหมนี่แหละแต่ก็ได้ตั้งแล้วก็แปลว่ามีรายได้การสร้างรายได้จากโบนัสแต่วันนี้ออกไปธุระอาจจะเปิดไม่ทันแต่มาเปิดอยู่นะเปิดมา 3 โมงกว่ามา3ก็ไม่ค่อยได้นะก็เอาท่าไหนก็เท่านั้นแหละได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปเนาะ ก็มาสีตอบนะคะสวัสดีค่ะคุณสงวน นะคะ คุณป้าบุญเหลี่ยมบอกว่าสวัสดีค่ะคุณป้าจะได้มีแรงผลักดันมีแรงไปข้างหน้า มีพลังบวกมีกำลังใจไปข้างหน้าเพราะอยากจะ เล่าให้เพื่อนๆเราฟังเพื่อนที่รักกันทุกคนนี่แหละ เพื่อนสนิทคุณแม่เสงี่ยม คุณพี่เสงี่ยมเนาะ ต่อผู้บริหารการทำงานต่อคุณมาก นะคะ ว่า มีรายได้นะคะ มาส่งกำลังใจค่ะคุณมัตสีพูดนะบอกนะคะ